ในช่วงที่พระอาจารย์ทำการเสกหุ่นอยู่เนี่ยหุ่นพยนต์ของพระอาจารย์เนี่ยสามารถกระโดดออกมาจากกองวัตถุมงคลได้
ไฟไหม้ต้นปาล์มไปประมาณ5ต้นแล้วขอพ่อหุ่นขอให้ฝนตกได้ไหมกลางเดือนมิถุนาฤดูแล้งอ่ะฝนตกเลย
ข้างหน้าผมมันเป็นหน้าผาแต่ผมไม่ได้ยินเสียงคนร้องเพลงเป็นเสียงพม่าก้มลงไปมองเนี่ยมันไม่มีใครเลย
ไปราชการมา5วันแต่กลับมาปุ๊บไฟที่บ้านเปิดป้าบอกว่าป้าเห็นคิดว่าหนูอยู่บ้านเห็นไฟเปิดไว้แล้วมีคนเหมือนเดินในบ้าน
เข็มทองผมเนี่ยมันมาทิ่มผมที่ข้อมือพ่อก็บอกว่าให้เบารถให้เบารถพ่อขับไปได้สักระยะครับรถอุบัติเหตุชนกัน6คัน
เวลาเราจะไปออกไปข้างนอกถ้าเกิดเข็มมันสมมติเราฝังตรงเนี้ยแต่บางทีมันวิ่งชนที่แขนอย่าเพิ่งออกบางทีถ้าออกไปเนี่ยบางทีอาจจะมีอุบัติเหตุ
เหลือเชื่อวันนี้คุณโอมจะพาคุณเดินทางไปที่วัดสิตาราม หรือวัดคอกหมูกรุงเทพมหานคร เพื่อมาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ตู่วทัญญูเกจิผู้เข้มขลังเรื่องพระคาถาอาคม กับเรื่องราวเหลือเชื่อของหุ่นพยนต์ตุ๊กตาที่ได้รับการปลุกเสกโดยผู้ทรงวิทยาคม ให้มีชีวิตจิตวิญญาณขึ้น เพื่อช่วยปกป้องคุ้มครองเจ้าของ รวมถึงตำนานเข็มทองคะนองฤทธิ์การฝังเข็มทองเข้าไปในร่างกาย เพื่อช่วยเตือนภัยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งลูกศิษย์ลูกหานักต่อนัก ต่างก็พบเจอประสบการณ์ตรงกันมาทั้งนั้น เรื่องราวทั้งหมดจะน่าเหลือเชื่อขนาดไหน ติดตามได้ที่นี่